สวัสดีครับ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาผมมีเรื่องอยากจะบอก สำหรับคลิปแต่ละคลิปที่ผมทำมานั้น อยากให้ทุกคนได้เปิดใจลองดูนะครับผม ติชมตามความเหมาะสม ผมว่าอย่าอคติเลย ลองเปิดใจดูครับอ่ะโอเค เรามาเข้าเนื้อหากัน สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีรับ Asset ฟรีสำหรับนำไปใช้งานใน Unreal Engine ห้า นะครับผม ส่วนวิธีเข้ามาในหน้านี้ก็คือ ตรงนี้มันก็จะเป็นหมวดหมู่ แฟบ นะครับ เว็บไซต์ แฟบ นะ แรกๆตอนเราเข้า Epic Game Store ใช่ไหม ก็ให้เรากดตรงมุมซ้ายบนเนี่ยครับปึ๊บ แล้วก็เลือก เลือกคำว่า แฟบ ข้างล่างเลย ตรง Discover นะ หมวดหมู่ Discover แล้วก็เลือก แฟบ อ่ะ พอเลือกมันก็จะเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมครับ อ่ะ แล้วเราก็เลื่อนลงมา ก็จะมี Asset Free สาม Asset ก็คือรับได้ถึงวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน นะครับผม อ่ะ วิธีรับเราก็คลิกเข้าไปเลย อ่ะ แล้วเรากด Add Cart ไว้ก่อน เราจะได้ไม่ต้องมากดทีละอันนะ แล้วเราก็ไปหน้าเมื่อกี้ กด Back กดย้อนไป อ่ะ ต่อไปก็เป็นอันนี้ กด Add Cart อ่ะ ไปที่ Discover ก็ได้ แล้วก็มาที่อันสุดท้ายครับ โอเค แล้วก็กด Add Cart ก็คือเพิ่มลงไปในรถเข็นนั่นแหละ อ่ะ ทีนี้เราก็มาดูตรงมุมขวาบนครับ ตรงรูปรถเข็นตรงนี้นะ อ่ะ เอาเมาส์ไปชี้แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้มา ให้เรากด Check Out ครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่าง ออเดอร์ ให้เราเช็คเอาท์นะครับ เราก็เช็คให้ดีๆ อ่ะ ทีนี้ สาม Asset นี้เราก็จะซื้อแบบฟรีนะ ทีนี้เราก็ให้เรากด Place Order เลยครับ รอสักครู่ครับผม โอเคครับ เท่านี้เราก็ได้ Asset สาม อย่างนี้มาเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับ ไปละ บ๊ายบาย